ครับพี่น้องผมก็ขอเจริญพรเจริญธรรมนะครับพี่น้องครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้ามารับชมช่องเกษตรสตอรี่นะครับพี่น้องครับผม ช่องน้อยๆช่องนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่แวะเข้ามารับชมนะครับพี่น้องครับ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับพี่น้องผมบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวเราก็ดีฝั่งไทยเราก็ดีนะครับพี่น้องผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับพี่น้องครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับพี่น้องผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาพี่พาน้อง มาเอาบุญบั้งไฟนะครับพี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่ง บุญบั้งไฟอยู่ที่วัดสะแคนนามนนะครับพี่น้องครับ ตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับผมซึ่งในมื้อนั้นก็มีทั้งบั้งไฟล้านนะครับพี่น้องครับผมบั้งไฟแสนนะครับบั้งไฟหมื่นอีกหลายร้อยบั้งนะครับพี่น้องครับ ก็เป็นประเพณีอีสานบุญเดือนหกนะครับพี่น้องครับผม
นะครับเนื่องจากนะครับเกิดเหตุการณ์นะครับความสงบขึ้นนะครับผม
หมอลำสองฮ้านนะครับพี่น้องครับผมรำวงอีกฮ้านหนึ่ง
ตรงนี้นะครับขออนุญาต พี่น้องด้วยนะครับ
เป็นสามฮ้านนะครับพี่น้องครับผมก็ได้อยาก
เดี๋ยวขอสัญญาณจากทีมงานเจ้าภาพอีกหนึ่งรอบก็แล้วกันครับ
บันทึกไว้เป็นความทรงจำแล้วก็อยากให้พี่น้องเห็นนำนะครับพี่น้องครับ คนจักมาแต่ไสแหน่นะครับพี่น้องครับผมทั่วสารทิศเลยนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งบั้งไฟล้านประจำปีนะครับพี่น้องครับผมอยู่ที่ตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องผม ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นนำนะครับพี่น้องครับเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับพี่น้องครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับรับชมพร้อมกันเลยครับพี่น้องผม
ในช่วงนี้ เพื่อนเมืองผู้สาวเฮา อันหนึ่งผลงานเพลงช้าครับผลงานเพลง เพื่อนเมืองผู้สาวเฮาครับผลงานเพลงจากพี่มนต์แคนแก่นคูณครับหนึ่งผลงานเพลงช้าครับฝากตอนพี่น้องนะครับทั้ง ฮะ จ้างต่ออีกห้าพัน เดี๋ยวให้มันซ้อนทีกันไป มาวันที่เจ้าอยาก เสียงหาเขา คือเก่า คือเก่า ก็ต้องถอย ออกมา ไกลๆตอนนี้เธอ ก็เป็นแฟนแฟน เอาใส่สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องเห็นใจ ย้ำขึ้นหอดเอา
ครับพี่น้องผมสุดท้ายนี้นะครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องผมทุกทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับพี่น้องครับคิดสิ่งใดจงสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่น้องครับรับโชคก้อนใหญ่ทุกทุกท่าน ขอบคุณมากมายสำหรับการเข้ารับชมนะครับพี่น้องครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์นะครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งทุกทุกท่าน อิติโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ เจริญพร
ครับผม ไว้น้ำเสนาเนาะ โอเคครับ พักกันขึ้นมาแล้วกำหนึ่งนะ เอาบอกกับอะไร